สนับสนุนโดย เบเนคอลกาแฟผสมแพลนสตานอล ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยูโรคัสตาร์ดเค้ก กยสิบห้าโลชั่นทากันยุง ยาลดกรดไหลย้อนอะโมจินเยล
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่คลาสสิกที่สุดของรายการมาตามนัดนะครับ คือช่วง
อยากใบ้
ครับ
อืมอยากใบ้ยังคะ
ไม่ค่อยครับ เราจับฉลากเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ
เข้าใจกติกาแล้ว
ครับเข้าใจครับ
ทีม Love Is จะเป็นทีมที่เริ่มก่อนครับ
เพราะได้คะแนนสูงกว่า
เชิญครับ
นะคะสี่ต่อหนึ่งเอาเชิญค่ะ
จับมือก่อนจับมือก่อน เฮ้ยไปดีๆนะเว้ย
ทะเลาะกันก่อนแล้วเหรอ
อย่าโกรธกันนะ
ครับคุณแสตมป์ใบ้นะคะ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ได้ชุดที่สองถูกต้องนะคะที่จับฉลากไว้นะคะ
เริ่มครับ
แมงกรานะแองการา
น้ำตก
ถูกต้องค่ะ
กลับบ้านต้องอาบน้ำแล้วก็
สระผม
ถูกต้อง
ถูกค่ะ
โดนผลัก
ผลักคำแรก
ตรงไหนตรงไหน
ผลักอกถูกต้องครับ
นักมวยนักมวย
หุ่นดีกล้าม
ตัวสูงตัวสูงเรียกอะไร
เอ่อเฮฟวีเวท
ผ่านไหม
ผ่าน ผ่านครับ
ผ่านครับ
หมาหมาแล้ว
ถือหางถือหาง
ถือหางถูกต้องครับ
มนุษย์มนุษย์เมื่อก่อนอยู่อาศัยอยู่ในวาดรูปด้วยอาศัยอยู่ใน
มนุษย์มนุษย์ถ้ำ
ถูกต้องถูกต้องครับ
เป็นไข้เลือดออกในโดนนี้กับ
ยุงลาย
ยุงลายถูกต้องครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
โกบุริเรื่องอะไรครับ
เอ่อผู้กรรม
ถูกต้อง
ถูกครับถูกต้องครับ
เข้าภาษาเราต้อง
ถือเทียนพรรษา
เทียน
พรรษา
แฮะ
เอ่อเวียนเทียน
แฮะแฮะ
แห่เทียนพรรษาแห่เทียน
ถูกแล้วถูกแล้วโอเค
ถูกค่ะ
ตกปลาตกปลา
เอ่อ
ใช้อะไรครับ
เบ็ดเบ็ด
ถูกต้องครับ หมดเวลาครับ โอ้ฝีมือนะ
โอ้โหเยี่ยม
ฝีมือฝีมือมากๆเลยนะครับ
ทำได้เยอะทีเดียวเชียว
เก่งมากเก่งมาก
ทุเรียนทุเรียนมีพันธุ์อะไร ไม่สั้น
ก้านยาว
คำนี้
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้คุณลองทำท่านี้สิ
อะไรอ่ะ
ถือหางถือหาง
โอ้โหไม่กล้าสิ
นิดเดียวนิดเดียว
เก่ง
ใจมากแล้วเก่งทำไปได้ถึงเก้าคำเก้าคะแนนครับเยอะเลยแหละ
เชิญค่ะ
เชิญเริ่มพีพักก่อนนะครับ Small room ครับเชิญครับ
เอารถไปเลยไหมขับรถเลยไหมขับรถไปเลยก็ได้ไหม
ดีกว่าก็ได้
ใครใบ้ก่อนน้องแจ๊บนะครับน้องแจ๊บใบ้ก่อนนะครับ
Small Room ได้คำถามชุดที่
ชุดที่สี่ครับชุดที่สี่ครับใช่ถูกต้องนะครับ ตั้งใจดีๆนะ
ครับผม
กติกาที่ห้ามเลยว่าอย่าลืมนะครับ
แน่นอนผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้อยู่
โอ้ยจะรอดู
พี่เชี่ยวชาญด้านใบ้แล้วผมมาเชี่ยวชาญด้านทายหรือเปล่าพี่ถามนี้
พร้อมพร้อมเริ่มครับ
นางเอกคู่กับ
มีคำว่าเอกไม่ได้นะครับผ่านครับ
ปาก
ปากคำแรกครับ
กระพือปากเป่าปาก สั่นปากสั่น
อ่าถูกต้องครับ
ไหว้
โมตัสสะ
สวดมนต์
สวดมนต์ถูกต้องครับ
พลิก
พลิกมีคำว่าพลิกครับ
พลิกไขพลิกไขล็อกพลิกล็อก
พลิกล็อกถูกต้องครับ
ยองยองนั่งยองยอง
เดี๋ยวเอาปผ่านครับ
ผ่านครับ
กระทรวงอะไรอยู่ตรงเรวดี
สาธารณสุข
ต้องครับ
ลูกนั่งผีกองกอย
มีคำว่าผีครับ
ไม่สุก
ผีดิบ
ผีดิบถูกต้องครับ
เวลาผู้ใหญ่ให้ของแล้วต้องทำไม
ไหว้ขอบคุณ
ขอบคุณถูกต้องครับ
ดื่มเหล้าเพื่ออะไรล่ะเพื่ออะไร
บันเทิงเมากิน
เป็นสิวเป็นอะไร
บ้า
ได้
โอ้ผมเพิ่งรู้เลยนะคนเรานี่นะ เวลาคอสกปรกนี่ต้องดื่มเหล้าไปล้างคอ
ไม่เขาอาจจะนึกถึงน้ำยาบ้วนป่องบ้วนปาก
ล้างคอ
มีแอลกอฮอล์แม้แต่นั้นเนี่ยโอ้โหใบ้ยากนะ
อันไหน
ที่เขายองยองอ่ะ เขาจะหมายความว่าขี้ก่อน ขี้เท่า
โอ้โหกี่เท่าพี่ไม่บอกผ่านเลย
เอาละจ้ะทำไปได้หกคำหกคะแนนครับ
รวมของเดิมเป็นเจ็ดคะแนนค่ะ
เจ็ดคะแนนแล้วนะครับ ทีมเลิฟอีซี่มีอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบเอ็ดไปแล้วเอ้ยสิบสามไปแล้วสิบสามคะแนนแล้วนะครับ คัตโต ชุดที่สามใช่ไหมครับ
ครับผม
เริ่มครับ
โดนเนี่ย
หมาบ้ากัน
เออเออ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณไหว้สวดมนต์
เป็นท่าท่าเขาเรียกว่าอะไรท่านี้ท่าอะไร
ท่าเบญจางคประดิษฐ์
ท่านี้แหละท่านี้แหละเออ
มือ
ถูกต้องครับ
กินอะไรกับไก่ไก่หมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งกับอะไร
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวถูกต้องครับ
เอ่อที่มีมีเอ่อมีเสน่ห์มากเลยแล้วก็แบบ อะไรคู่กับ ข้ามครับ
ข้ามครับ
อยู่ตรงเอ่อที่สนามบินสนามบินอะไร
ถูกต้องครับ
เป็นอะไรอ๋อ
เจ็บขาน
อยู่นอนอยู่แล้วเป็นอะไรกลางคืน
เน็บเน็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็บกว่านั้นเจ็บกว่านั้น
ตะคริว
เออถูกต้อง
ถูกต้องครับ
เอออันนี้อะไรอะไร
หลับนอน
มีอะไรมีอยู่ตรงนี้
หมอน
เออแล้วมีอะไรหมอนเราเราทำอะไร
หมอนนอน
ถูก
ถูกต้องครับ
เอ่อมัลลิกาที่พีอาโซดังๆอ่ะชื่ออะไร
ทับทิม
เออถูกต้องเออเพลงอะไรเพลงที่แบบเป็นเพลงเพลงพื้นบ้านของเขาเรียกเพลงอะไร
ปล่อย
เพลงอีกอีกง่ายกว่านั้นง่ายกว่านั้นอีก
อ่าลูกทุ่ง
ถูกต้องครับ
อะไรผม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 
พลเพชรพลเพชร
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ข้ามครับ
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
เหลือเชื่อจริงๆเขาพอฟัดพอเหวี่ยงเหลือเกินนะครับใครจะใบ้ก็ตามใครจะตอบก็ตามก็ยังคงได้ไปอีกเก้าคะแนนครับเท่ากันเลยนะ
รวมของเดิมเป็นยี่สิบสองแม่ไม่อยากจะพูดว่าเห็นอนาคตบางทีม เชิญค่ะ
ยี่สิบสองใช่ครับ
ไม่ต้องมาจับ
ถ้าใบ้ได้ยี่สิบห้าคำชนะเลยนะครับ
โอ้ยพี่เขาไม่โอ้โห
ผมกะ
เขาไม่เขาไม่ได้ทางไงขนาดนั้น
ผมกะว่ายี่สิบสามก็พอนะฮะไม่เกินนี้
ชุดที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เจ็ดคะแนนขาดเท่าสิบห้าเอง
เองเหรอ
เอง สบายสบายคี
อ่ะสู้เขาสู้เขา
เริ่มครับ
หาเรื่องไปเรื่อยอะ
กลางอะนักเลงนักเลง
หาเรื่องอะ
นักเลงถูกต้องครับ
นี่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 
ซักผ้า
ซักผ้าถูกต้องครับ
ไอ้ผู้ใหญ่บ้านชอบใส่อะไร
เอ่อผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าถูกต้องครับ
โอ้โหโดนทิ้งแล้วอ่ะโดนทิ้งแล้วอ่ะ
อกหักเหรอ
โดนทิ้งแบบเป็น
หมาข้างถนน
สี่ขา โดนทิ้งสี่ขา
มีคำว่าหมาครับ
เอ่อ หมาหัวเน่า
มาโอเน่าครับ
บัวลอยกินกับอะไร
เอ่อไข่หวาน
ใครหาถูกต้องครับ
เวลาอาบน้ำที่ไม่เย็นอ่ะ
คำว่าน้ำผ่านไปครับ
มีคำว่าน้ำผ่าน
เออผ่านครับผ่าน
ผ่านครับ
เห็นใจเห็นใจคล้ายๆกับเห็นใจ
เมตตากรุณา
เห็นใจอ่ะ
ยอมอย่างเงี้ยเหรอ
เห็นเอาผ่านครับผ่าน
ผ่านครับ
เศรษฐกิจแตกแล้วอ่ะ
ฟองสบู่ไหม
ข้อสมุดถูกต้องครับ
ตุ๊กกี้ฉายาอะไร
เอ่อปลวก
ถูกถูกต้องครับ
ไอ ของกินอีสานอ่ะที่ลวกไม่สุก เครื่องใน
เอ่อ เอ่อโอ้โห เอาเป็นเป็นเป็น
เอาเปรียบผ่านครับผ่านครับขโมยทำอะไรขโมย
ย่องเบา
จ้องเบาถูกต้องครับ โอ้โหไม่เร็ว ไม่เร็วทีเดียวไม่เร็วทีเดียวครับ
เยอะนะ
อ่า
หลา
เอาเยอะจริงเยอะจริงแม้ไปเสียตรงไปช้าตรงตับหวาน
ครับผม
กับว่า
อืม
แต่อีสานเครื่องในก็เยอะนะผ้าคีลงคีริ้วอะไรกันใหญ่เออเออ
ครับผม
ทำไปได้แปดคำแปดคะแนนรวมเป็นสิบห้าคะแนนครับตอนนี้ อ๋อ
นิดเดียวอีกนิดเดียวเอง
อีกนิดเดียวเอง
เดียวเอง
ห่างจี๊ดเดียว
ห่างเท่าไหร่เจ็ดเอง
ห่างจี๊ด ค่ะ
เจ็ดคำเจ็ดคะแนนเท่านั้นเอง
เชิญค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่มีใครตกรอบนะ
ยังอยู่ครบกันค่ะ
เราจะเป็นคะแนนที่สะสมไว้เพื่อรับของรางวัลเท่านั้นเองเดี๋ยวสักครู่เราจะกลับมาให้รายละเอียดทั้งหมดครับ
ค่ะ